สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K1440 นะครับ เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Tiny Gladiator นะครับผม ซึ่งหลังจากที่เราหายไปนานมากๆเลยนะครับ ซึ่ง ที่ผมหายไปคือผมไปเก็บ วิญญาณเพื่อซื้อชิ้นส่วนชุดเกราะสิ่งประดิษฐ์นะ ซึ่ง กว่าจะได้มาแต่ละดวงนี่ก็ยากอยู่นะครับ โอ้โหลุงกลับมาแล้ว ซึ่งครั้งนี้ ลุงได้กลับมาซึ่ง ลุงไม่ได้หมวกใหม่แต่ว่ามันเยอะมากๆเลยนะ แล้วลุงใส่อันนี้ดูนะเอฟเฟกต์ก็ มันก็ดีอยู่นะแต่ว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรหายไปสักหน่อยอ่ะ ลุงก็เลยชอบมันที่มันมีเลือดไหล อันนี้ก็ดีกว่านะลุงก็เลยชอบใช้ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปแบบ มุ่งหน้าสู่ด่านที่136เรามา วอร์มที่หอคอยนรกกันก่อนดีกว่า หมอผีงั้นหรือย่อ นี่คือผมก็ แบบการฝึกในด่านนี้มันก็คือแบบผม ค่อนข้างได้วิญญาณเยอะอยู่นะ ไปได้สวยไปแล้วหนึ่งอู้เจ็บนะอันนี้เจ็บนะ เจ็บมากวายโอ้สตันแบบนี้ไม่เอาสิเฮ้ยมันไม่เจอแต่ดาบคู่แล้วบัดนี้อุ้ยยิงแม่นไม่โดนแย่ละครับ แต่ว่าถ้าติดคริมาเรามันตายเลยนะอู้อย่างนี้แหละสวย อู้แบบนี้ลุงเจ็บนะว้า จิ้มทีเดียวตาย เหมือนไปได้ไม่ค่อยสวยเลยตั้ง4ดวง โอเคครับเรามามุ่งสู่โลกต่างดาวโอ้ โมโนแมด หน้าตาตลกจัง สวัสดีลุงแค่ขอมาผ่านทางได้ไหมพวกเองให้ผ่านหรือเปล่า พวกเองพูดภาษาอะไรของเองอะ ภาษามั่ว อุ้ยเองพูดภาษามั่วแบบนี้ไม่ได้ เครื่องแปลภาษาอยู่ไหน โอ้พูดปกติได้เหมือนกันนี่นั่นจะมาพูด ทำไม โอ้ยข้าเป็นมนุษย์ต่างดาว เมื่อเอาต่างนุษย์เหรอไม่มนุษย์ต่างดาว มาทำข้าไม่พอใจซะได้ในตาแก่อู้ขอโทษได้ไหมล่ะ ถ้าขอผ่านทางได้ไหมเอาชนะข้าให้ได้ก่อนสิว้า โอเฟกด้วยแม่พวกมนุษย์ต่างดาวนี่ช่างน่าตลกจริงๆ ถ้ามันพูดแบบนี้จริงๆมันน่าจะฮามากเลยนะครับคือแบบ โคตัน เฮ้ย เจ้าจัดการพวกลูกกระจอกสองตัวไปได้ไงอะ เจ้าพูดภาษาคนเลยเหรอ แง่สิก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมนุษย์ต่างดาวนะ ไม่ใช่มะนาวต่างมุดเข้าใจ อุ้ยพายุหมุนงั้นเหรอโคลอสซัสมันสู้ง่ายจะตายย่อ โคลอสซัสจะชนะได้แค่บางคาเท่านั้นแหละ ลุงได้ perfect อีกรอบแล้ว สงสัยลุงน่าจะโชคดีจริงๆนะเนี่ย เฮือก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  หัวเราะเหมือนคนจะตาย เอาไม่ได้มองชื่อขอโทษได้ไหม ลุงรีบไปหน่อยอะ โอ้มีดาบคู่เดี๋ยวแล้วลุงต้องเอาดาบคู่ก่อนสิ ไอ้อุ้ยยอดเยี่ยมเพื่อนแทงมันเลย ภาษาอะไรของมันเนี่ย พูดเอง <laughs> อุ้ยโอ้ยเพื่อน จัดการมันอู้ไม่นะเพื่อนฉันตายแล้วมันอุตส่าห์พูดไม่ค่อยคล่องพูดไปแต่ภาษา แบบนี้ฮะ แต่หน้าตามันดูดุมากเลยนะครับเอเลี่ยนพวกนี้ โอ้ ไหนไหนแล้วไหนไหนแล้วไหนไหนแล้วขออัพก่อนเต็มความชำนาญผมอัพแต่ HP เลยแต่ผมอัพ damage บ้าง พลังงานเราหมดนะครับเราจะกลับมาอีกทีตอนที่พลังงานผมเต็มนะครับเจ้านี่มันชื่อ ไอลาม มะนาวเหรอ ไอลาม AI มะนาวถ้าอ่านรวมกันแหละนะ ไอลาม เราจะกลับมาอีกทีตอนที่พลังงานเต็มนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับแฮ่ โอเคซึ่งตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งนะ โจควินูมิ ดูไม่เบานะเองอะ หิวข้าวหรือเปล่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอะลุง รีบสู้กันจะได้จบ เลือด400,000 กว่าเองเอามาจากไหน สิ่งประดิษฐ์เองมันก็ดูล้าสมัยไม่แพ้ข้าเลย ยุคต่างดาวสมัยไหร่ล่ะ หน้าตามันหิวข้าวมากเลยนะครับตัวนี้คือแบบไปหิวมาจากไหนอ่ะ ไม่เอานาไม่เอานา ยังก็ 18% อยู่เลยผมอยากรู้ว่า ผมจะได้เจอกับอะไรมาเรามุ่งหน้าสู่ด่านที่140จะว่าไปผมไปไวอยู่นะแต่กว่าจะถึงด่านบอสนี่ก็ยาวอยู่นะครับ โนโซส พี่น้องสกุลโนโซสที่ไป โคลอสซัสหนึ่งตัวกับอัศวินพวกเราบุกไปเลยฉันไปก่อนนะน้องชาย เอ้ยพี่รอผมด้วยผมยิ่งอืดอาดยืดยาดกว่าเตาอยู่ แล้วพวกเองมาร่วมมือกันแบบนี้ลุงจะไปไหวได้ไงแล้วอุ้ย ตาแก่นี่มันเก่งใช้ได้เพื่อน เพื่อนซะที่ไหนอ้วพี่ชายเยอะ อู้ เกือบเจ็บแล้วมั้ยล่ะมีเลือดไหลอีกงั้นหรือเองอะ ยั่ว ตาแก่นี่มันแรงโอ้ยแรงจริงๆด้วยแหมไปกินกระเทียมดีกว่ากลับบ้านไปเนี่ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระเทียมอ่ะ นั่นสินะ99%แล้ว มาดูที่เวลที่141เห็นดาบคู่แล้วไม่มงคลเลยครับ ชุดเกราะแบบเป็นวีรบุรุษด้วย ใจเย็นๆหน่อยไหมอ่อนให้ข้าด้วยเนาะ ไม่มีคำว่าอ่อนสำหรับมนุษย์ต่างดาว เอ็งน่ะไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรือ นี่มันบ้านข้านี่ อู้บ้านเอ็ง สำหรับข้าเอ็งเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่สำหรับเอ็งข้าเป็นมนุษย์ต่างดาวงั้นเหรอ แปลกๆเนาะลุงว่า มันก็ธรรมดานะถ้าในความคิดผม อู้นี่มันอะไรดาวอังคารมาดูกันครับว่าเราจะได้อะไร เรซอนอู้พลังงานหมด ก่อนเราจะสู้ใช่ไหมแต่ทำไมค่าใช้จ่ายพลังงานเรามันอยู่ที่10เพชรเนี่ยมันแพงขึ้นนะผมคิดว่า ผมก็เพชรเยอะเหลือเกิน เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเราจะกลับมาอีกที ตอนที่พลังงานเต็มนะครับ skip ครับ อู้ ครั้งนี้เราได้กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งลุงก็จะมาสู้กับพวกลูกแดงนะครับ มันชื่อเลสซอนนะ แปลตรงตัวไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย ลูกชายแดง ลูกชายของเนี่ยแดง ใครบ้าที่ไหนเล่าพ่อเขาไม่ได้ชื่อแดง อุ้ยเจ็บเนาะอุ้ยใจเย็นสิผมเองเลือดกัน400,000มารังแกคนเลือดแค่ไม่ถึง200,000ได้ไง อุ้ยเจ็บเนาะผมไม่ชอบหรอกซะเลยต่อสู้กับอัศวิน และแล้วชายแก่ผู้กำแหงเขาเกือบที่จะตายโดย กระแสไฟฟ้ามฤตยูของเหล่ามนุษย์ต่างดาวสองพี่น้อง ตอนนี้เขาติดพิษ เขาสาหัสอย่างยิ่งอ้อและเขาก็ได้ตายลง การแก้แค้นจะกลับมาไหมไม่มีใครรู้ แต่ว่าเขาตายแล้ว แฮ่สมัยไหร่เราลุงไม่ได้ตายเนาะ ลุงแค่เจ็บเพียงครั้งเดียว ซึ่งเราก็จะกลับมาอีกทีเพื่อเล่นด่านใหม่นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับ โอเคครับ มาแก้แค้นมันอีก เฮ้ยตาแก่นั่นมันยังไม่ตาย ฉันจะตายได้ยังไงในเมื่อฉันแก่และคงกระพัน เอามันเลย เอาเองทำไมยืนนิ่งล่ะ เฮ้ย มันเป็นไรอ๋อย มันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเลยบอทพวกนี้ และแล้วชายแก่คนนั้นเขาก็ได้ต่อสู้กับเหล่ามะนาวต่างนุษย์ เขาล้มมะนาวต่างนุษย์ตัวหนึ่งได้ แต่ยังเหลือมนุษย์ต่างดาวอีกตัวหนึ่งที่ยังคงยืนหยัดสู้ เพื่อพี่ชายของเขา หรือเป็นน้องชายกันแน่ไม่มีใครรู้ แต่ว่าเขาก็ยังคงสู้ และได้ teleport ไปจ้วง แต่มันก็แอะยอมแล้วจ้า มันได้ยอมเขา ชายแก่ที่ชนะและได้หีบสมบัติของเขาไป ปรากฏว่ามันเป็นหมวกระดับตำนานที่ <laughs> มันไม่คุ้มเลย มันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มมาก ผมขอชิ้นส่วนสิ่งประดิษฐ์หน่อยก็ได้ คือผมได้นะ ที่เปิดจากหีบรายวันนะแล้วมันได้หมวกของเกตมังกรนะ จะว่าไปชุดเกราะที่ skill โกงที่สุดผมให้เกตมังกรนะ เพราะว่ามันปล่อยแบบค้างคาวบินออกมาจากทุกด้านก็คือด้านน่าจะด้านบนทั้งหมดนะ และมันก็ชนศัตรูทั้งหมดที่มันอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็ชอบกระโดดก็เข้าทางเราเลย ส่วนผมเอาของแอตแลนติสที่มันแบบ ปล่อยปูอยู่ตรงพื้นเนาะ ส่วนการปลุกเสกนี่มันใช้อัปเกรดชุดเกราะนะ มันอัปเกรดไปได้กี่ขั้นนะผมดูก่อน 50 ขั้นนะครับ ซึ่งเรามีไอเทมชิ้นไหนนะ นี่ครับเราอัปเกรดได้นะ มันจะเพิ่มแบบ เป็นเลเวลถัดไปก็จะมีเลเวลด้วยนะ แต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ ผมยังไม่ได้ชุดเกราะเลย คือเราก็ต้องเก็บวิญญาณเพื่อปลุกเสกมันนะครับ มันจะได้โหดๆมาดูกันเลยครับว่าด่านที่142เป็นยังไงค่ะ เรียกข้าว่ายูคาลิปตัสโหลยูคาลิปตัสเจ้าพวกยูคาลิปตัสอุ้ย หลบได้ไงเนี่ยผมไม่อยากเชื่อเลยผมต้องจัดการเจ้าดาบคู่ก่อนตัวนี้ ผมต่อสู้กับศัตรูที่แบบถึกมากๆเลยนะ คือมันโหดกว่าพวกมนุษย์นับสีฟ้าในแอตแลนติสซะอีก โอเคได้แล้ว เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม <coughs> จะว่าไป2ดาวเราก็เยอะนะ ปรมาจารย์2ดาวทั้งนั้น แต่ดาวเดียวผมก็แทบไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าได้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดมา สู้กับเจ้ายูเนียสกัน พลังงานหมด เพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับผมจะกลับมาอีกทีตอนที่พลังงานเต็ม skip ครับ เขาต้องสู้กับยูเนียส ดูซิว่าลุงคนนี้จะไหวหรือไม่ ระหว่างลุงแก่อายุ60กับมนุษย์ต่างดาวไม่ทราบอายุ มนุษย์ต่างดาวเปิดด้วยการพุ่งก่อนลุงก็สวนกลับสิทำได้ อู้ มันปล่อยไฟฟ้าสถิตและมันพุ่งใส่ลุง ครั้งเดียวเล่นลุงครึ่งหลอดแต่มันเองก็เลยครึ่งหลอดเหมือนกันเพราะลุงติดขี้ ซะเมื่อไหร่ล่ะอู้แล้วสุดท้ายมนุษย์ต่างดาวก็โดนยิงแม่นจนล้ม และมนุษย์ต่างดาวได้พ่ายแพ้ไป เกือบได้ดาวเดียวแล้วไหมล่ะครับคือแบบ ดาวเดียวนี้ ไม่มีคำจะพูดเลย แต่มันก็ไม่แปลกหรอกนะอัศวินมันสู้ได้ทุกคลาสจริงๆนอมิช ชื่อมันแปลกดีนะ อาจีแหวก อูกะอูกะอูกะ แกว่าใครอูก้าอุ้ย มันน่ากลัวนะครับอุ้ยมีทั้งหอกมีทั้งพายุเมื่อกี้คอมโบนรกได้เลยนะ โดนทีเดียวนี่ไม่ทราบ เลยว่าจะเป็นยังไง อู้ยอ แต่ลุงก็ไหวเหมือนเดิมแถม3ดาวอีก ความคืบหน้าของผมก็ใกล้แล้วนะครับคือใกล้ถึงด่านที่150แล้ว เจอกับเจ้าทริบิตนะครับ ออกสายฟ้าทริบิต แย่ทำไมเอ็งโมโหจังอะไปโกรธใครมาเปล่าโกรธแค่เป็นยามเฉยๆอุ้ย อย่างนี้ก็โดนเหรอ อุ้ยอันนี้น่ะเจ็บเนาะ หอกเป็นวีรบุรุษ แต่ก็สู้วีรบุรุษอย่างลุงไม่ได้หรอก แล้วมนุษย์ต่างดาวก็ล้มไปอีกตัว <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบ จะว่าไปด่านนี้ผมก็คิดว่ายากนะแต่ ดูๆแล้วผมได้2ดาวมาเป็นแถบแบบนี้ ผมไม่สู้ต่อแน่นอน รันเวิร์กตัวต่อไปที่เราต้องไปสู้กับมันในรอบต่อไปแน่นอนครับ คือผมก็ต้องปลดล็อกเนาะแต่ได้มาปุ๊บไม่ค่อยได้ของโหดเท่าไหร่นะ คือผมต้อง เก็บ วิญญาณแล้วก็เอา เสื้อเกราะสิ่งประดิษฐ์มาให้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ซึ่งคลิปต่อไปผมก็จะเปิดตัว เจ้านี่เลยนะครับ เปิดด้วย ชุดเกราะสิ่งประดิษฐ์ของแอตแลนติสนะครับอยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนแบบไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนนะลุงกลับมาแน่ๆไม่นานนะเย่